ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอกมลาไสยได้ขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยอำเภอกมลาไสยได้แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน ขับเคลื่อนโครงการในระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน ด้วยการประสานพลังของภาคีเครือข่ายทั้ง เจ็ด ภาคส่วน ร่วมกำหนดแนวทาง วางแผนการขับเคลื่อนโครงการอย่างมีส่วนร่วม โดยยึดหลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และตั้งอยู่บนฐานความรู้ ภูมิสังคม และการมีคุณธรรม น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำสู่การปฏิบัติปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่คนในชุมชน ให้การดำเนินการขับเคลื่อน มุ่งสู่เป้าหมาย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อำเภอกมลาไสยโดยการนำของนายเตชิตทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอกมลาไสยได้ดำเนินโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ร่วมกับภาคีเครือข่าย กำหนดพื้นที่ต้นแบบ วางแผนการพัฒนาแบบบูรณาการ One Plan ให้สอดคล้องทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ เชื่อมการประสานความร่วมมือ ทั้งวัด โรงเรียน ส่วนราชการท้องถิ่น และอาสาสมัครทุกภาคีเครือข่าย ร่วมกันศึกษาภูมิสังคม ปัญหาชุมชน ร่วมหาแนวทางแก้ไข โดยมุ่งเน้นพัฒนา ห้า มิติ สู่เป้าหมายความยั่งยืน คือ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสันติภาพและสถาบัน ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา โดยอำเภอกมลาไสยได้มีการดำเนินงานตามโครงการ โดยมีหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน แปด หมู่บ้าน แปด ตำบล ประกอบด้วย บ้านนอนยางหมู่ที่ หก ตำบลกมลาไสย ดำเนินงานตามโครงการด้านการกำจัดวัชพืชและขุดลอกหนองสาธารณะ บ้านสีฐาน หมู่ที่ สิบ ตำบลดงลิง ดำเนินงานตามโครงการ การก่อสร้างประปาหมู่บ้านแห่งที่สอง บ้านโนนรัง หมู่ที่ สี่ ตำบลเจ้าท่า ดำเนินงานตามโครงการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ บ้านหัวแฮดหมู่ที่ สิบ ตำบลธัญญา ดำเนินงานตามโครงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยผู้ด้อยโอกาสและปลูกพืชผักสวนครัว บ้านเล้าหมู่ที่ หก ตำบลหลักเมือง ดำเนินงานตามโครงการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยและปลูกผักสวนครัว บ้านธนบุรีหมู่ที่ ห้า ตำบลโพนงาม ดำเนินงานตามโครงการด้านการปลูกผักสวนครัว บ้านราชสำราญ หมู่ที่ แปด ตำบลโคกสมบูรณ์ ดำเนินงานตามโครงการด้านการรณรงค์คัดแยกขยะ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จ อำเภอกมลาไสยได้ส่งเสริมความรู้ในด้านวิชาการแก่คนในชุมชน โดยการอาศัยความร่วมมือจากภาควิชาการ เช่น การส่งเสริมทางด้านความรู้ โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ได้จัดอบรมและให้ความรู้ ในเรื่องการขยายห่วงโซ่การผลิต การวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็น และเทคโนโลยีที่เหมาะสม ให้แก่ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอกมลาไสย เพื่อเป็นองค์ความรู้สู่การปฏิบัติ และนำไปปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับการเผยแพร่ เพื่อยกระดับและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี Change for Good ให้คนอำเภอกมลาไสยมีความสุข ก่อเกิดความมั่งคั่ง มั่นคง ก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน